แนวทางและแบบฝึกซ่องเสริม การอ่านและการเขียนภาษาไทย คำที่มีอักษรนำ คำที่มีอักษรนำ อนำยอ อย่า อยู่ อย่าง อยาก คำที่มีอักษรนำ อนำยอ อย่า อยู่ อย่าง อยาก คำที่มีอักษร อนำยอ ออกเสียงเหมือนหอนำ 1อ่านออกเสียงคำ อย่า อ่านว่า อย่า อยู่ อ่านว่า อยู่ อย่าง อ่านว่า อย่าง อยาก อ่านว่า อยาก อย่า อยู่ อย่าง อยาก 2อ่านและเขียนคำที่มีอักษรนำ อนำยอ อยอายายาเอก เขียนว่า อย่า อยออูยูยูเอก เขียนว่า อยู่ อยอางอยางยางเอก เขียนว่า อย่าง อยอากอ เขียนว่า อยาก แบบทดสอบ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้ 1อย่า 2อยู่ 3อยาก 4อยาก เฉลยกิจกรรม ให้นักเรียนระบายสีคำที่มีหอนำอักษรต่ำเดี่ยว แล้วนำมาเขียนในช่องว่างพร้อมฝึกอ่าน อักษรต่ำเดี่ยวก็มีคำว่า หรู หมวก เหงา หงาย แหวน หลัง แบบฝึกคำที่มีหอนำอักษรต่ำเดี่ยว 1อ่านคำที่มีหอนำ งอยอผู้หญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน หอนออาหนา หอมออีหมี หอนออาวอหนาว หอยออุดอหยุด หอมออกอหมอก หองอเอาเหงา หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ หอวอแอกอแหวก แบบทดสอบ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้ หมู หวาน หนาว หยุด หล่อ หอมออูหมู หอวออานอหวาน หอนออาวอหนาว หอยออุดอหยุด หอรออหลอไม้เอกหล่อ คำที่มีอักษรนำ หอนำอักษรต่ำเดี่ยว เฉลยกิจกรรม นักเรียนระบายสีคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว แล้วนำมาเขียนในช่องว่างพร้อมฝึกอ่าน จวัก อร่อย องุ่น ตลับ ปลัด ตวัด คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว องุ่น จรวด ตลก 1 ฝึกอ่านคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว จมูก อ่านว่า จมูก จรวด อ่านว่า จรวด ตลาด อ่านว่า ตลาด ตลิ่ง อ่านว่า ตลิ่ง อาราม อ่านว่า อาราม คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว แบบฝึกคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว แบบทดสอบ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้ จวัก ตลอด ตวัด ตลิ่ง อร่อย คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เฉลยกิจกรรม นักเรียนระบายสีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว แล้วนำมาเขียนในช่องว่างพร้อมฝึกอ่าน ฉลอง ถนน สมอง ขนม สว่าน ขยาย คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว สมุด ถนน 1 ฝึกอ่านคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ขยะ อ่านว่า ขยะ ผนัง อ่านว่า ผนัง ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง สว่าง อ่านว่า สว่าง ระบายสีคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว แล้วนำมาเขียนในช่องว่างพร้อมฝึกอ่าน แบบทดสอบ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้ ฉลุ ขนม ขยัน ถล่ม ขมิ้น เขียนตามคำบอก